สวัสดีค่ะ วันนี้จุนโตก็มีไก่น้อยมาเลี้ยงนะคะ <laughs> ไปขโมยไก่ยายมาค่ะ ไม่ยอมปล่อยเลยค่ะ ไม่ยอมปล่อยเลย ไหนลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ เจี๊ยบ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  อืมอย่าจับมันลูกให้มันนอนอยู่ในนั้นแหละ ให้มันนอนอยู่ในนั้นนะคะ ไม่ต้องจับมันนะคะโอเคไหมลูก ไม่ต้องจับมันนะ เออ ไม่ต้องจับมันค่ะ มันนอนอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่ต้องจับมันนะคะ เอาแล้วก็มารักน้องต่อค่ะ จุ๊บน้องค่ะ จุ๊บน้อง ไหนลูกเจี๊ยบใคร อืม <laughs> อื้อเหรอบอกอื้อไหม ฮะมันเป็นไร ฮะ จะจับมันให้มันนอนลูกให้มันนอน มันง่วงนอน ปล่อยมันนอนตรงนั้นแหละเออ ปล่อยมันนอน เลี้ยงไก่ลูก เลี้ยงไก่กุ๊กกุ๊กเหรอคะ ลุกขึ้นเออดีๆไหมล่ะฮะ เป็นไร มาแม่ถอดให้ค่ะ ถอดไหมถอดรองเท้าเหรอ เอา bye bye ก่อน เอา bye bye ก่อน bye bye จุ๊บเลย จุ๊บ มัน ให้มันนอนในนั้นแหละ ให้มันนอนค่ะ มันง่วงนอน ไก่ง่วงนอนค่ะ ไก่กุ๊กกุ๊กง่วงนอนค่ะ ไก่กุ๊กกุ๊กง่วงนอน ให้มันนอนนะคะ ลูกให้มันนอนค่ะ มันง่วงนอน ไก่ง่วงนอนแล้วค่ะ ไก่ง่วงนอนแล้วค่ะ <laughs> ไปไหนไปด้วยกันค่ะ ไปไหนไปด้วยกัน <laughs> ไม่เอาไปค่ะ เดี๋ยวหมากัด เธอไว้ในนี้แหละ ให้มันโตก่อน เดี๋ยวหมาจะกัดมัน ไม่ต้องจับค่ะลูกไม่ต้องจับไม่ถือ ถือขันนะคะลูกไม่ต้องจับนะคะ ให้มันนอนค่ะ ไก่มันง่วงนอน ไก่มันง่วงนอนแล้วค่ะ ให้มันนอนค่ะ เก่งค่ะ ให้มันนอนนะคะ ลูกนะ ให้ไก่นอน
ถอดหน่อยพี่จะ